สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของกิจกรรมบายเนียของพวกเรานั่นเองค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านนี้นะคะ ร้าน Lady Gaga ค่ะ เราก็มาดูร้านชุดเกี่ยวกับบายเนียนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะ พวกเราก็จะได้ทำเป็นเกี่ยวกับชุดอะไรนะเธอ
อ่าชุดธีมราตรีค่ะ
ธีมราตรีนะคะ ซึ่งว่ากิจกรรมบายเนียเนี่ยค่ะเป็นประเพณีที่พี่ๆน้องๆนะคะ ในคณะจัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการร่วมเลี้ยงอำลาแล้วก็แสดงความยินดีกับรุ่นพี่นะคะ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานั่นเองค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากการรับน้องแล้วก็รุ่นพี่นะคะ ก็ถือเป็นอีกงานหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือว่าให้นิสิตนักศึกษานะคะ ทุกชั้นปีนะคะ ได้หวนระลึกถึงการใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของมหาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งความสุขความทุกข์ปะปนกันไปนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับชุดสวยๆร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานไบเนียนะคะ ทุกคนก็จะมีเอ่ออย่างแรกก็จะได้ถ่ายรูปร่วมกับพี่ๆนะคะ แล้วก็ได้กินเลี้ยงโต๊ะจีนนะคะ คือการพบปะตั้งแต่แบบว่าพี่ๆห่างหายจากการฝึกสอนเราก็จะได้มาพบปะพี่ๆเล่าประสบการณ์สารทุกข์สุขดิบกันนะคะ แล้วก็เอ่อร่วม เอ่อสังสรรค์หน้าเวทีนะคะ แล้วก็ มอบของที่ระลึกให้กันและกันนะคะ ทุกคน แล้วก็จะรับประทานอาหารด้วยร่วมกันค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็ พาเพื่อนๆ ไปดูชุดสวยๆกันค่ะ เพื่อจะไป ในงานค่ะ
ค่ะ ทุกคนและนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ โอ้โห มีชุดสวยเยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ ชุดสวยๆเยอะมาก ซึ่งในการบายเนียนะคะ แต่ละคนนะคะ ก็จะเลือกชุดที่ตัวเองอยากใส่แล้วก็คิดว่าตัวเองใส่แล้วสวยที่สุดนะคะ เพื่อพี่เพื่อที่จะไปแบบยินดีกับรุ่นพี่ของเรานะคะแล้วก็จะหาเลือกชุดที่สวยแล้วก็เข้ากับตัวเองที่สุดนั่นเองค่ะนี่นะคะ มีชุดเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนหืม มีแต่ชุดสวยๆเลยค่ะ ทุกคน นี่นะคะ ซึ่งทีมทีมแต่ละทีมแต่แต่ละปีเขาก็จะบอกมาไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็ได้เป็นชุดราตรีสีอะไรก็ได้ค่ะ เราก็จะมาเลือกดูกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยมาก ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะได้ดูเกี่ยวกับประวัติของบายเนี่ยแล้วก็ดู
ชุดสวยๆนะคะ
ค่ะ แล้วก็เจอเรากับคลิปต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย